มุงแล้ว
เริ่มมุงแล้วมันบ่
ชั้นบนแล้วแล้วครับ
โอ้
สอง
เริ่มมุงหลังคาแล้วตอนนี้
ครับ
แต่ว่างบใกล้เบิดแล้วมันบ่ค่ะ
พอมีอยู่
พอมีจักหน่อยอยู่บ่ค่ะ
มีอยู่ มีอยู่ บ่เบิดดอก มุงแล้วพุ่นล่ะ ซื้อมาเบิดแล้วของ
ค่ะ สร้างเฮ็ดงานอยู่นำลุงนี่มีสี่คนแม่นบ่
ครับ สี่คน
รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่นนทิยาเอาคลิปลุงอึ่งไปลงคลิปเดียวนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเห็น บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็น ในคลิปเดียวมันมีเลขสองเจ้า ของลุงอึ่งเป็น 145 นะคะ แล้วของช่างชัยนี่เป็น 517 นะคะ กับเขาของช่างชัย พอมันทำงานนำกัน เป็นภูมิสถานที่เดียวกัน บางครั้งผู้หนึ่งบ่ฝัน ผู้หนึ่งกับฝันนะคะ บางครั้งผู้หนึ่งบ่เข้า ผู้หนึ่งกับเข้านะคะ แต่ว่าเอฟซีในช่องเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ ก็โอนเงินมาร่วมทำบุญกับลุงอึ่งนะคะ ก็เป็นเงินบ่หลายดอกค่ะ ก็มีอยู่ 2,000 นะคะ คุณวันนิสา 500 บาท คุณอัมพร ชินโชติ 300 บาท เป็นเงิน 800 บาท แล้วนนทิยาให้ลุงอีก 200 เป็น 1,000 บาทเด้อค่ะเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ให้พ่อในเอฟซีนะคะ
เดี๋ยว <laughs> สิวางไหนเนาะ เลขมันบ่เข้าไหม
ค่ะ ก็ให้ถืกอีกเนาะลุงเนาะค่ะ ลุงฝันลุงสิบอกอีกบ่ค่ะ
บอกคือเก่าครับ
เข้าบ่เข้าก็บ่ว่ากันเนาะลุง
ครับ เดี๋ยวทีมงานเขาก็เริ่มเข้าฝันเขา
ค่ะ คันสร้าง
งานนำกันเนาะ
อยู่นำกัน ถ้าผู้ใดฝันบ่กล้าเว้า ลุงเอามาเว้าแทนก็ได้เด้อค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อเพิ่นเวียนให้ผู้นั้นฝันผู้นี้ฝันนะสิ
แม่น ภูมิวัดเพิ่นนั่นน่ะ
อันนี้ภูมิเพิ่น คันเพิ่นอันนั้น เพิ่นสิเวียนเวียนกันไป
เวียนกัน
ครับ
เปลี่ยนกันไป
งวดก่อนก็พญาวอนเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยู่นำนะ 47
งวดก่อนพญาวอน
พญาวอนฝันเราก็จะมาสร้างชัยฝัน
47
ตะกี้จะเป็นลุงอึ่ง ลุงอึ่งฝันหลายกว่าหมู่ 10 งวดพุ้นน่ะ
ครับ หมู่อึ่งฝันหลาย
<laughs> เขาได้ตั้ง 10 งวด
ครับ
แต่ว่าช่องเฮาก็ได้มาถ่ายทำแค่ไอ้งวดที่ออก 14 นะคะ
งวด 14 เป็นงวดสุดท้ายที่เขาจัง
ให้แนวทางคือเก่าเหรอ ฝันกันเลย
โอ้ คันฝัน คันฝันนี่เว้าสู่ฟังสู่งวดได้เด้อ
ครับ ครับ ไปสิโทรหาดอก ครับ ฝันนะ
วันนี้บ่ทันฝันบ่
ยัง
งวดนี้ทันได้ฝัน
บ่ทันฝัน
อันสร้างเฮ็ดงานอยู่นำกันเพิ่นบ่เว้า
เพิ่นเว้าอีหยัง
เพิ่นบ่ซิมใส่หูบ่ครับ
บ่ ยังบ่ฝัน
เพิ่นบ่ซิมใส่หู แต่ว่าเพิ่นได้ขับรถคันใด
งวดนี้
จ้ะ
ยัง
เพิ่นลอยบอกลุงบ่ เฮ็ดงานนำกัน
บอก บ่บอกได้ล่ะ
บ่ทันบอก
บ่ ยังบ่ฝันนะครับ
<laughs>
ฝันแล้วแกก็สิมานี่แหละ มาลงนำกันนี่แหละ เป็นสองคนเนาะ
จ้า ลงสองคนก็ได้ เพิ่นเซาอยากอายกล้องแล้วแม่นบ่ลุง ถามเพิ่นบ่
อยากอายคือเอาตัว อยากสิลงบ่ลงบ่จักเด้อ
อ๋อ ช่างชัยยังอายกล้อง
ครับ ยังอายอยู่ มื้อนั้นให้ลงก็บ่ลงเนาะ
โอ้ย คันมันลงนี่เข้าสามโตเด้อค่ะ แม่นบ่
แกซื้ออยู่นี่
ค่ะ
นี่มาซื้อกัน นี่มื้อเช้าอยู่นี่ แกบอก 417ให้ในเด้อว่าซั่นแกว่า
แต่ว่าเลขรถเป็น517
517แกว่าผู้หญิงโดดขึ้นหน้ารถแก เป็นผู้หญิงแกเลยสิซื้อ417ว่าซั่น
แต่ว่าความเป็นจริงที่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่น
อันนี้เพิ่นซื้อหมายเลขรถมันได้เนี่ย517นี่
517
แต่ว่าฝันว่าผู้หญิงโดดขึ้นหน้ารถว่าซั่น
เพิ่นได้ตีเป็น417 นำ
เป็น 417
ทะเบียนรถเป็น517
แม่น
มันซื้อได้สองอย่าง
ซื้อได้มาซื้ออยู่ในบาทคนเขียนมาเขียนให้414ว่ะ เอาเต้าคือเขียนในสั้น
บ่เบิ่งบิลนำเพิ่นติ
บ่แล้วเต้าไปแล้วยังได้เบิ่ง
อ้าว
<laughs> ไปแล้วยังได้เบิ่งเอา
บัดนี้นำไปบ่
นำไปฮอดเฮือนก็บ่อยู่ไปขายหม่องใหม่
หาดวงเนาะ
ดวงบ่เข้า
สรุปแล้วเพิ่นได้อยู่เพิ่นบ่อัน
ได้100
อืม
เพิ่นได้100ได้คนละร้อยละร้อยเบิด
จ้าจ้า
ทางทอนก็ได้100
อันสร้างอันสรุปว่าสร้างอยู่นำกันเฮ็ดงานสี่คนถืกทุกคน
คนละร้อยละร้อย
คนละร้อยโอ้ลุงก็โชคดีนำเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นซื้อแล้วเนาะอยู่นำกันนะ
ค่ะดีใจนำเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดสิมาคันผู้ใดฝันกับพวกหลานเนี่ยเด้อนุ่นที่ย่ามาสร้างผู้นี้ฝัน
ข้างล่างมันยังหลายอยู่งานมันแล้วเนาะต้องปูกระเบื้องต้องเทปูน
บ่แน่บ่แน่เด้เพิ่นอาจสิเปลี่ยนผู้ฝันไปเรื่อยๆเนาะ
หลังจากมุงแล้วก็ต้องมาเทพื้นมาปูกระเบื้อง
แม่นปูกระเบื้องก่อแผงอีกเด้อเนาะ
งบคิดว่าอีก
เพิ่นว่ามีอยู่งบพยาบาลน่ะมีอยู่
บ่อีกโดนปานใดจังสิแล้ว
โอ้เฮ็ดกระสงกรานต์จังสิแล้วบ่แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แสดงว่าเฮาสิได้ถ่ายคลิปอีกโดนอยู่ลุง
<laughs> เดือน 6เดือน 7พุ้นละ
กลางปีแม่นบ่ค่ะ
แม่นกลางปีสงกรานต์บ่แล้วดอกท่านได้เฮ็ดเพิ่นได้เฮ็ดต่อนะ
เฮ็ดไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆคนก็ทำบุญไปนำบ่
ๆผู้นั้นทำบุญผู้นี้ทำบุญ
นี่คน เออพยาบาลทำบุญมามื้อเช้าเขาทำที่บ้านเฮาก็ได้ 30,000ได้นี่
เขาเจ้าถืกเลขหมดบ้านนะงวดที่ผ่านมานี่ถืกหมดบ้านเลขอยู่ภูมิอยู่วัดแน่อยู่ดอนปู่ตาแน่
มาตรงกัน
จ้าแต่นุ่นที่
มันปู่ตาเขาก็ว่าได้17มาได้ทางในพญาศรี
แม่นค่ะ ได้71
71 17ก็ตัวเดียวมันเข้ากันเนาะ
เลขสร้างชัยก็ได้517เนาะ
บอกมาซื้ออยู่นี่417ลงให้ไปคนเขียนไปเขียน414พุ่น
แต่ว่าลุงบ่ได้ถืกเลขสามตัวมัน
บ่ บ่ได้
ลุงถืกแต่สองตัว
ถืกสองตัว
เสียดายเนาะเพิ่นบ่บอก
บ่ได้ซื้อหลายดอก
เสียดายเนาะ
เพิ่นบ่บอกให้ฟังบอกให้ฟังแต่ว่า417นำ
เว้าเลยเนาะ
แต่ว่าลุงบ่
ซื้ออยู่นำกัน
ลุงบ่ซื้อ ลุงเอาแต่สองตัว
เอาสามตัวคือกัน 517
อ๋อเอาแต่517 417บ่เอา
บ่เอา
เสียดาย
เจ้าของคนฝันแกว่าเป็นผู้หญิงโดดขึ้นหน้ารถนายซื้อ417นำหน้าซื้อบอกแล้ว เว้าอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ซื้อแล้วเขียนผิดได้คนเขียนก็เขียนผิดนะ
คนเขียนเป็นแนวนี้ต้องเขียน
บอกนำไปเลยนำไปเลยเฮือนนำไปก็บ่อยู่เต้าไปหมู่อื่น
ป้าเพ็ญฝันบ่
เพ็ญยังบ่ฝัน
จ้ะ บ่เพ่นถือบ่ค่ะงวดนั้น
ถือ50 บาท
น่ะ เอ้า ถือทั้งลุงทั้งป้าตอนนี้
ถือ50 บาท บ่ถือหลาย
ดีใจนำ
เมื่อเพิ่นบ่ซื้อหลาย
บ่ถือแต่ยูทูบนี่สามคนอยู่นี่ บ่ถือจักคน
นั่นแหละ
ถูกบ่ลุง คือลุงแล้วถืออยู่
ผู้ไปหาก็บ่ถือจักเทื่อ
ไปลงหลายหม่อง
มีแต่ไปหาอย่างเดียว
น้องอันถือบ่
บ่ถือเด้อพี่น้อง
สรุปว่าแอดมินสามคนบ่ถือจักคน ถืออยู่นี่ก็ลุงอึ่งก็ถืออยู่นะคะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟอยู่
คนข้างบ้านนี่ก็ถือหลาย มื้อนี้ถือ ยายสมก็ถือ
แสดงว่าถูก
ครับ
คุ้มนี่ถือทั้งหมู่บ้านเลย
ถูก บ้านเฮาถือหลายเด้งวันนี้
หลายค่ะ บางคนก็ถือเป็นพัน บางคนก็หลักร้อย เป็น
200-300 400 ปัจจุบันนี่บ่ถือ 300-400 อยู่บ่
300 ค่ะ
เห็นบ่
คนบ่ได้เว้าให้ฟัง
เว้าให้ฟังอยู่มื้อเช้า เพิ่นให้สร้างไส้นำได้มื้อเช้านี่
ค่ะ
ให้ซื้อขนมกินนำเพิ่นว่า เอา
เอ้ย
ข้าฝันนะท่าน
โอ้
ข้าฝันให้กินขนมนำ
ฝันเราให้จักร้อยวันนี้ ยื่นให้อยู่
ขนม
ค่ะ ลุงสิเว้าอีหยังบ่ค่ะ หนูก็เมื่อยแล้วเด้นี่ บ่มีตัวเลข ลุง
เอาลุงบ่ทันได้ฝัน เขาก็สิเฮ็ดจังได๋เนาะ
ครับ ยังบ่ฝัน
เพิ่นบ่ทันฝัน ก็สรุปว่าในคลิปนี้เนี่ย มามอบน้ำใจให้เอฟซี ครับ ฝากมาให้ลุงนะคะ ก็ย้านเพิ่นว่าบ่ถึงมือบ่โปร่งใสก็ต้องการถ่ายคลิปให้เห็นนะคะ ก็เลยบ่มีตัวเลขนะคะ ลุงก็ยืนยันว่าใกล้ๆ มื้อ
ครับ
ลุงฝันลุงก็จะเว้า ถ้าลุงบ่ฝัน สร้างอยู่ในงานหน้างานมีสี่คนนะ ผู้ใดฝันมันก็จะเอามาลงให้คือเก่านะคะ บ่แพงตัวเลข ถ้าสร้างอยากอายกล้องลุงก็จะเอามาเว้าแทนนะคะ
ให้ลุงอึ่งเป็นผู้เว้าแทนก็ได้นะครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ลุงเป็นสะพานบุญให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง